เรามาดูองค์ไหนกันก่อนดี อันนี้คือเป็นพระบ้านๆเลยแบบเรียกได้ว่าชิ้นนี้เรียกว่าพี่เขาไม่ได้เช่ามาเลย นะครับ เป็นของสะสมจากมรดกตกทอดนะครับ นี่เลย นี่ อันนี้สวยมากนะครับ ทั้งคู่เลย นะครับ นี่ องค์นี้ผมได้เช่าจากบ้านเดียวกันนะครับ รุ่นแรกกับรุ่นสองพร้อมกันเลย พระอะไรหลายคนคงรู้จักกันอยู่แล้วเซียนแปะโรงสีแปะโง้กิมโคยนั่นเองไหว้คาถาหลายคนที่รู้จักกันในนามว่า ไหว้แปะยังไงก็เฮง รู้จักไหมครับแปะโรงสีนี่เรียกได้ว่าเป็นซินแส นะครับเป็นคนที่ดูที่ดูทำเล ดูฮวงจุ้ยต่างๆให้กับเจ้าของธุรกิจหลายๆคน ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยคือแปะโรงสีเนี่ยเป็นซินแสให้กับสมัยก่อนเนี่ยเป็นซินแสให้กับเจ้าสัว CP นะครับ นี่นะครับมีใครรู้จักเซียนแปะไหมในนี้มีใครที่ห้อยมีใครที่เก็บสะสมพระท่านไหมนะครับผมอยากรู้ว่ามีไหมใครชอบเหมือนผมไหม เห็นอย่างนี้รุ่นแรกนี้นะครับไม่ใช่ถูกนะครับเนื้อทองแดงอย่างนี้นะครับยินดีรับเช่านะพูดง่ายๆนะแสนกว่าถึง200,000กว่าบาทสวยๆนะครับแสนปลายๆถึง200,000กว่าบาท เพราะว่าสวยๆใน200,000บวกลบด้วยกันเหรียญแปะโรงสีรุ่นแรกเนี่ยสวยๆ200,000บวกลบเดี๋ยวเราเริ่มมาดูกันรุ่นแรกก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูรุ่น2ต่อไป รุ่นแรกเนื้อทองแดงอย่างนี้สวยๆ200,000บวกลบ เนื้อเงินสวยๆเป็นล้านนะครับเนื้อทองแดงหลัก10ล้านนะครับ เอ้ยเนื้อทองคำเป็น10ล้านนะครับยินดีรับเช่า เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็ จะเป็น เนื้อเงินก็เป็นล้านกว่าบาทหลักล้านนะครับหลักล้านนะครับเนื้อทองแดง200,000บวกลบสวยๆนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ยังไม่มีบรรดาได้เนื้อเงินนะครับ <laughs> กับเนื้อทองคำนะฮะท่านได้มียินดีรับเช่าเลยนะครับอย่างแรกเลยท่านเนี่ยเป็นการแกะบล็อกที่สวยมากๆนะครับตรงนี้เนี่ย เป็นการแกะบล็อกที่สวยมากๆนะครับบอกได้เลยว่าสวยแบบสวยจริงๆ สวยมากๆสวยจริงๆนะครับการแกะบล็อกที่คมชัดเจนมาก การแกะบล็อกรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมและชี้ให้ดูนะผมอยาก ให้ดูจริงๆแปะโรงสีนี่การเป็นการแกะบล็อกที่อยู่ดีหันมาหน้าตัวเองโคตรฮาเลย <laughs> นะตกใจเหมือนกันนะเนี่ยลูกตาเม็ดตาหรือว่าตรงซิ้วหรือว่าตรงเส้นผมของท่านเนี่ยคมมากเดี๋ยวผมชี้ก่อนได้เลยนะครับและตรงใบหน้าท่านจะมี เรียกว่าเป็นเสี้ยนหรือเป็นรอยย่นของหน้าเนี่ยนะครับก็จะแกะบล็อกได้คมเหมือนเสมือนจริงเหมือนท่านมีชีวิตอยู่ นะครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยตรงใต้ตาเห็นไหมครับจะมีเสี้ยนคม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 เนี่ยนะครับ เนี่ย เห็นไหมพวกนี้เป็นอะไรที่คมชัดเจนมาก นี่ดูตาท่านดิครับโอ้โหแกะบล็อกได้ยังไง แกะบล็อกได้ยังไง นะครับ เห็นไหมจะมีเสี้ยนด้วยนะครับนี่แล้วดูการแกะบล็อกนี่ครับถ้าจะมีไฟเม็ดตรงกลางนะครับ นี่ดูคิ้วโอ้โห กระไหลทองมีนะครับกระไหลทองมีนะครับกระไหลทองมีนะครับ ยินดีรับเช่าเหมือนกันนะครับลืมพูดไปเลยกระไหลทอง นะครับนี่เห็นไหมดูโอ้โหเห็นไหมรอยย่นต่างๆตรงใบหน้าท่านดูการแกะเห็นไหมครับ เสมือนว่ามีชีวิตอยู่จริงๆเลย เห็นไหม นี่ ผมเรียกได้ว่าไอ้นี่มากนะผมนี่ชอบแปะมากนะครับอาจจะไม่เปิดตัวอะไรมากมายแต่ว่า ผมเชื่อเรื่องไหว้แปะยังไงก็เฮงนะครับ วันนี้เรามาเผยแพร่ท่านให้หลายๆคนที่รู้จักกันเส้นผมนะครับเส้นเกศาเนี่ยเห็นไหม คมชัดเจนมาก พวกนี้เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าคมกิ๊บคมกิ๊บ คมกิ๊บเลย นะครับ พี่เอสปากน้ำสวัสดีครับนะครับคลิปพี่นี่ดังแล้วนะใน TikTok โหถือว่าเป็นคนดัง ใน TikTok ให้ช่องผมเลยผมนี่ต้องเรียกว่าผมจะต้องจุดพลุสละสดุดีพี่เลยนะครับ ไอดอลของน้องๆนะครับ นี่นะครับคลิปพี่ทำให้ช่องผมดังเลยนะเนี่ย นะครับ ผมถือว่าพี่นี่เป็นไอดอลนะฮะ ตรงพื้นจะมีเส้นๆเห็นไหมครับพวกนี้จะมีลมเห็นไหมครับพวกนี้จะเป็น ลมให้ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับแล้วโอ้โหลุงมาก องค์นี้สวยมากการแกะบล็อกเนี่ยนอกจากตรงท่านแล้วในตรงคอดูสิครับ นี่ เห็นไหมเม็ดกระดุมนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับนี่รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นแรกนะครับนี่นอนหนูหางนอนหนูจะมีเส้นแตกสองเส้นนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นเสี้ยนนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้จะเป็นเสี้ยนนะครับนี่ โอ้นี่เห็นไหมคมชัดเจนตัวหนังสือนี่แกะบล็อกได้คมชัดเจนมากนะครับเป็นรุ่นที่แกะบล็อกได้ อธิบายไงดีแบบโอ้โห สุดมากตรงนี้เดี๋ยวจะอีกไม่นานก็จะไปใส่ตลับแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ อีกไม่นานเกินรอนะครับเดี๋ยวไปหาร้านตลับทองทิติก่อนนะครับว่ามีตลับหรือเปล่า นะครับการแกะบล็อกเนี่ยเห็นไหมครับคมชัดเจนดูดิ นะครับการแกะฟอนต์ตัวหนังสือจีนเนี่ยดูครับ เห็นไหมโอ้โหแล้วนี้สวย สวยจริงสวยจังเลย ชอบมากชอบมาก โอ้โหนี้แจ่มว้าว หูเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะมีรอยวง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  นะครับวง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 นะครับนี่แล้วดูด้านหลังพลิกมาด้านหลังปุ๊บรูหูเจาะท่านนะครับทรงหูท่านเดี๋ยวให้ยกตรงนี้ออกก่อน นี่ปิ้นรูเจาะเล็กๆนะครับ ภาษาจีนบอกตรงๆอ่านไม่ออกนะฮะ ไม่ได้เรียนมานะครับบอกตรงๆอ่านไม่ออกนะครับลองไป search ดูในเน็ตได้นะครับ search ดูในเน็ตได้ พวกนี้ รอยปิ้นเห็นไหมครับนี่ ชึบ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 คอมเมนต์น้อยจัง นี่รอยปิ้นแบบเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ดูรอยปิ้นแล้วตรงขอบ พวกนี้เนี่ยตรงนี้ชอบมีรอยปิ้นเห็นไหมครับด้านข้างหรือว่าตรงนี้ขอบตรงนี้นะครับพวกนี้ จะมีชอบมีรอยปิ้นนะครับ นี่ เห็นไหม เป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆนะครับแล้ว เรียกได้ว่า ท่านเนี่ยแกะบล็อกได้คมชัดเจนมาก แล้วด้านหลังเนี่ยตรงสื่อท่านเนี่ยจะเป็นแบบ เป็นเละๆๆๆแกะบล็อกอย่างนี้นะครับนี่ตรงสื่อท่านเนี่ย จะเป็นเยอะๆๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ พวกนี้เป็นสิ่งสำคัญเห็นไหมแล้วจะมีเส้นแตกตรงพื้นเหรียญนะครับนี่ดูครับแตกทะแยงยาวอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ดีเห็นไหมแล้วก็ตรงสื่อนี่จะเป็นเละๆๆๆอย่างนี้นะครับ ตรงคอควายเห็นไหมครับโคยนะครับเห็นไหมดูเส้นแตกคู่ขนานนี่ตรงพื้นเห็นไหมครับ ถ้าใครเห็นกดหนึ่งให้ผมหน่อยมา นี่ตรงคำว่าโคยนะครับแปะโง่กิมโคยนะครับ นี่ สวยงามโอ้ขอบคุณครับนะครับนี่ จะมีเส้นแตกคู่ขนานออกมาเห็นไหมครับตรงคำว่าโคยคอควายเนี่ยนะ นี่เส้นแตกเห็นไหมครับ <coughs> พี่ต้าปัตตานีสวัสดีครับ นี่ครับนี่ เห็นไหม คมชัดเจนพวกนี้เป็นอะไรที่รายละเอียดเยอะแยะนะครับรายละเอียดท่านรุ่นนี้เยอะแยะเยอะแยะ โอ้กดหนึ่งเข้ามาขอบคุณมากนะครับ2519นะครับรุ่นนี้ นะครับ ฉลองอายุ79 ปีนะครับ <coughs> โหกดหนึ่งเข้ามาขอบคุณมากเลยนะครับเนี่ยพวกนี้เข้าขอบข้างชั้นช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เซียนแปะนี่ยินดีรับเช่าทุกรุ่นนะครับนี่ ยินดีรับเช่าทุกรุ่นนะครับ มา แล้วเรามาจบกันที่ขอบข้างนะครับขอบข้างของท่านนะครับเป็นตัวตัดนี้เลย ตัวตัดหลายๆคนตกใจว่าตัวตัดท่านบางทีมีข้างหนึ่งเว้านะครับนี่ ตัวตัดท่านหักนี้นะครับแล้วก็ จะเป็นร่องนี้นะครับบางทีตัดขาดบ้างบางช่วงนะครับแล้วก็ตัดหักนี้นะครับแล้วจะเป็นเว้าๆหน่อยด้วยนะบางช่วงนี้เป็นเว้าๆบางคนตกใจเลยนะครับ เรียกว่าตัวตัดท่านจะทำให้พามึนหน่อยนะครับนี่ นี่ตัวตัดท่านจะพามือหน่อยนะครับด้านข้างนะครับตัวตัดท่านเป็นอย่างนี้เลย ด้านขวามือขององค์พระด้านขวามือเหรียญนะครับด้านขวามือเหรียญตัวตัด ตั้งแต่หู เห็นไหมครับ ตัวตัดท่านเนี่ยบอกตรงเลยว่าบางคนบอกว่าเอ้ยงงตามกันนะ นี่โอ้โหผมบอกเลยว่าสุด การแกะบล็อกคมชัดเจนมากนะครับแต่จริงหน้าหลังท่านก็พอแล้วล่ะ นะครับการแกะบล็อกของท่านนี่ผมบอกเลยว่าเกได้แบบ ใครเกได้ยากมากนะครับผมบอกเลยว่ายากมากนะครับแล้วหูท่านเป็นอย่างนี้เลยเอกลักษณ์ของท่านนะครับอ่ะประมาณนี้เซียนแปะโรงสีรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนะครับเดี๋ยวเราไปต่อรุ่นที่2กันนะครับต่อไปเลยนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับนี่ท่านใดมีนะสวยๆนะทองแดง200,000บวกลบมาได้เลยนะครับยินดีรับเช่านะครับ